ช่วงทางศรัทธาในวันนี้ค่ะ ยังคงเป็นช่วงพิเศษที่เราจะไปเก็บภาพแล้วก็ความรู้สึกของเหล่าคนดังในวงการบันเทิงค่ะ ว่าพวกเขาเหล่านั้นสามารถค้นพบพลังในตัวเองได้อย่างไรค่ะ
ไปชมกันได้เลยครับ
สัปดาห์ที่แล้วเราได้พาคุณไปสัมผัสกับพลังศรัทธาที่กลายมาเป็นพลังในตัวตนของนักแสดงจากละครเวที Dreams Girl กันไปแล้ว ครั้งนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปพบกับนักร้องนักแสดงของช่อง แปด และ อาร์ เอส Promotion เพื่อค้นหาพลังในตัวตนที่ทำให้พวกเขาสามารถปลุกพลังกายและใจเมื่อต้องเผชิญหน้ากับปัญหาต่างๆ เริ่มกันที่นักร้องสาววัยรุ่นที่มีภาพลักษณ์ของความสดใสร่าเริงอย่างโฟสกลรัตน์วรอุไร หรือที่รู้จักกันในนามนักร้องสาวดูโอโฟมดนั่นเอง ก็เคยมีประสบการณ์ในยามท้อแท้ หมดกำลังใจ แต่เธอมีเคล็ดลับที่จะช่วยปลุกพลังในตัวตนของเธอให้กลับฟื้นขึ้นมาได้
ค่ะ ทุกครั้งที่รู้สึกหมดพลังนะคะ ก็จะคิดถึงครอบครัวเป็นหลักค่ะ ว่าเออเรามาตรงนี้ได้เราทำงานตรงนี้ครอบครัวเราสบายยังไง แล้วก็เราก็ช่วยแบ่งเบาภาระที่บ้านด้วยอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ทุกครั้งที่รู้สึกว่าหมดพลังจะเป็นแบบเหมือนเราทำงานเยอะๆเหนื่อยๆอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เรานอยเราแย่ปุ๊บเราก็คิดถึงครอบครัวว่าแบบเออครอบครัวแบบรักเราคอยให้กำลังใจเราอะไรเงี้ยค่ะเราก็จะมีกำลังหรือว่ามีแรงที่จะสู้ต่อค่ะ เออตอนนี้ใครที่กำลังรู้สึกแย่หรือว่าหมดพลังกับชีวิตนะคะอยากให้ทุกคนคิดถึงอนาคตนะคะว่าเออถ้าเกิดเราวันนี้เราไม่สู้วันนี้เราท้อแล้วอะไรเงี้ยอนาคตของเราจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยเราให้มองถึงอนาคตไกลๆแล้วก็คิดถึงคนที่รักเรามากๆก็คือคนในครอบครัวค่ะยังไงก็ให้กำลังใจกันเองในครอบครัวเพราะว่าเป็นสิ่งที่ดีที่สุดค่ะค่ะเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นับถือหรือว่าคุ้มครองนะคะจริงๆแล้วไม่มีพกอะไรติดตัวเลยนะคะแต่ว่าก็คงจะเป็นพระที่คุ้มครองเราในบ้านนะคะก็คุณพ่อคุณแม่ก็เป็นพระแล้วก็เออก็จะมีพระพิฆเนศนะคะที่คุณแม่บูชาไว้ให้อะค่ะ
คุณหมูพิมพกาเสียงสมบูรณ์ คุณแม่เลี้ยงเดี่ยวที่แน่นอนว่าเธอต้องผ่านช่วงเวลาที่กดดันในชีวิตมากมาย แต่อะไรที่ทำให้เธอสามารถดำเนินชีวิตได้อย่างมีคุณค่าอย่างทุกวันนี้
เอาเป็นว่าพอใช้ชีวิตมาสักสี่สิบปีเนี่ยก็เริ่มเริ่มรู้สึกว่าแบบไม่อยากอยู่แล้วทำไมชีวิตมันยากจังเลยทำไมมันแบบเหนื่อยมันท้อแท้อะไรอย่างเงี้ยนะคะตอนนั้นก็เริ่มเข้าไปปฏิบัติธรรมตอนตอนเข้าไปเนี่ยก็เข้าไปด้วยความหวังว่าจะมีเรื่องปาฏิหาริย์เกิดขึ้นในชีวิตอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเราเข้าไปจริงๆเราก็ได้เรียนรู้ว่าอยู่ที่จิตอยู่ที่ใจของเรานั่นเองนะคะความคิดของเราเนี่ยก็คือเป็นเป็นแรงดึงดูดที่ทรงอานุภาพที่สุดในจักรวาลคือเราคิดสิ่งใดเราก็จะดูดสิ่งนั้นเข้ามาเสมอ ไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับอบายมุขไปเราก็ไม่ไปไปในทางที่ผิดชีวิตก็จะประสบความสำเร็จเร็วขึ้นเหมือนกับหมูเนี่ยถ้าเกิดหมูมารู้เรื่องพวกนี้เร็วขึ้นกว่านี้ป่านนี้หมูคงเจริญรุ่งเรืองมากกว่านี้ถ้าได้เข้ามาเรียนวิชาของพระพุทธเจ้าเนี่ยได้เรียนรู้แล้วก็ปฏิบัติตามสิ่งที่พระพุทธเจ้าสอนนะคะแล้วก็สำหรับผลงานของหมูตอนนี้นะคะก็คือเอ่อช่องแปดละครที่แบบบอกได้คำเดียวว่าตั้งแต่เล่นละครมาหวือหวามากแบบช็อกมากว่าเฮ้ยมันได้เหรอมันออกอากาศได้เหรอน้องเมียนะคะน้องเมียช่องแปดนี่เองนะคะลองดูเป็นแบบแซ่บมากอะบอกได้คำเดียวว่าแซ่บมาก นั่งแต่งตัวอยู่ต้องรีบลุกขึ้นไปดูเขาเล่นอะไรกันอะไรอย่างเงี้ยทำไมมันถึงแบบโอ้แซ่บมากมันนะคะแล้วก็เอ่อช่องสามก็เรื่องแรงปรารถนานะคะก็ณเดชน์เล่นด้วยนะเป็นแม่ของอเล็กซ์นะคะแล้วก็ซิทคอมภาวนาห้าเฮนะคะมีเล่นกับพระมหาสมปองด้วยนะคะ
สำหรับนักแสดงสาวที่สวมบทบาทนางร้ายมืออาชีพอย่างเมย์เฟื่องอารมณ์ ก็เคยผ่านประสบการณ์ปัญหาหนักๆในชีวิตมาหลายครั้งแล้ว เธอมีมุมมองในการพลิกอุปสรรคนั้นให้กลายมาเป็นพลังได้อย่างไร
ค่ะ ก็สำหรับเมย์เองเนี่ยก็มีช่วงท้อแท้นะคะ ช่วงวิกฤตเหตุการณ์ต่างๆ ที่ค่อนข้างที่จะแบบว่าทำให้เราแบบพลิกผันชีวิตของเราเลยทีเดียวนะคะ เกิดขึ้นค่อนข้างมีแบบหนักๆแบบมันมีสองทางอะล้มไปเลยกับจะลุกขึ้นมาสู้หรือเปล่า เมย์ค่อนข้างโชคดีที่คุณพ่อคุณแม่ก็ยังยังอยู่กับเมย์ทั้งสองท่าน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สุดสำหรับเมย์นะคะ ก็คือคุณพ่อคุณแม่ที่กำเนิดเมย์มาเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจแล้วว่าถ้าตัวเราเองไม่มองตัวเองก็มองถึงพ่อแม่แล้วกันว่าถ้าเกิดว่าเราเราแย่แล้วเนี่ยท่านก็คงจะทุกข์มาก เพราะฉะนั้นก็เลยสิ่งยึดเหนี่ยวของเมย์คือคุณพ่อคุณแม่ค่ะ สมมุติไปทำกิจการหรือทำอะไรก็ตามทำงานอะไรเงี้ยถ้าถ้ามีคุณพ่อคุณแม่เราเข้าไปแบบให้ท่านช่วยแบบให้พูดตรงเหมือนปกติก็ต้องพระเจิมอะแต่ถ้าพ่อแม่ช่วยเจิมพ่อแม่ช่วยช่วยให้ความอวยพรให้คำอวยพรอะไรก็ตาม มันจะเจริญรุ่งเรืองอะค่ะแล้วเราก็มีอะไรก็นึกถึงท่านชีวิตเมย์เมย์รู้สึกว่าเมย์ก็ไม่ว่ามันจะตกต่ำมันจะมีอะไรแย่มันจะลุกขึ้นมาแบบฟุ๊บเพราะว่ามีเนี่ยแหละพ่อแม่ที่ที่ดีเชื่อว่ามีว่าคนที่มีความกตัญญูต่อพ่อแม่ทำให้ชีวิตดีค่ะอืมเพราะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สูงที่สุดค่ะฝากผลงานของเมย์ด้วยแล้วกันนะคะตอนนี้เมย์ก็ได้เป็นผู้จัดละครแล้วนะคะเรื่องน้องเมียทางช่องแปดยังไงก็ฝากละครเรื่องแรกของเมย์ด้วยแล้วกันค่ะนะคะขอบคุณค่ะ
เมื่อมีความศรัทธาย่อมเกิดพลังที่เราอาจคาดไม่ถึง นั่นคือพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดสำหรับชีวิตทุกคน คราวหน้าเรายังจะพาทุกคนไปค้นหาพลังชีวิตของดารานักแสดงอีกหลายท่าน อย่าลืมติดตามกันนะครับ
พี่เกิดความคิดว่าในพวกเราทุกคนเนี่ยมีพลังที่ยิ่งใหญ่ซ่อนอยู่ครับ
ค่ะ แต่ว่าพลังเหล่านั้นนะคะ เราจะสามารถดึงมันออกมาใช้ในทางที่ดีได้มากน้อยแค่ไหน ก็ขึ้นอยู่กับตัวของบุคคลนั้นแต่ละคนแล้วล่ะค่ะ
ครับพี่เชื่อนะครับว่าพลังที่ดีของแต่ละคนถ้าเอามารวมกันเราจะสามารถเปลี่ยนโลกให้น่าอยู่ได้มากขึ้นครับ
และสำหรับช่วงหน้าค่ะ เปิดกรุลี้ลับกับตำนานผาแดงนางไอ่ ซึ่งหลายๆคนรู้จักกันอยู่แล้วนะคะ แต่วันนี้ตูมตามจะมีแง่มุมใหม่ๆอะไรมานำเสนอให้เราฟังกันบ้าง รอชมแป๊บเดียวค่ะ
Magic Touch Eye Wrinkle Care ผลิตภัณฑ์ดูแลผิวรอบดวงตาแบบเห็นเร็วจากเกาหลี เพียง สาม นาทีหลังจากทาใต้ตาก็เห็นได้ว่า รอยหมองคล้ำลดลง ยกกระชับผิวใต้ตา ทำให้ดูอ่อนเยาว์
ตุ้มตาม ดีมากเลยอะดูสิคะแพนด้าของเจ๊หายไปแล้วอะค่ะ แล้วรอยเหี่ยวเหี่ยวก็หายไปหมดเลย เมื่อกี้ในกล้องมองไม่เห็นเลย
เนี่ยน้องบอกแล้วไงคะ
รสอะ
ว่ามันเลิศมาก
เออ
เพียงแค่คุณพี่ใช้ Magic Touch Eye Wrinkle Care ไปเนี่ย คุณพี่ก็จะลืม Eye Cream แบบเดิมๆไปเลยค่ะ
ตายละอืมใช้ product เขาไปแล้วด้วยอะค่ะ คือว่าลืมถามราคา <laughs> แพงมากไหมอะตุมตาม คือวันนี้เจ๊กะมากินข้าวกองฟรีเจ๊ก็เลยเอามา สองพัน บาททั้งเนื้อทั้งตัว
เหลือเฟือถมเถค่ะคุณพี่ เพราะว่าถ้าเกิดคุณพี่โทรสั่งที่อื่นเนี่ย ราคา สามพัน บาท แต่ว่า Miss Daily Shopping ของเราเนี่ย
อืม
ขายในราคา หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาท ลดไปตั้ง หนึ่งพันหกร้อยสิบบาทเลยนะคะ
โอ้ดีจังเลยค่ะตุมตาม
แต่เพื่อความเลิศกว่านั้นนะคะ หลังจากใช้ Magic Touch แล้ว ตามจะแนะนำให้คุณพี่เนี่ย ใช้ชุดรองพื้นดิจิตอล Cover Q ผลิตภัณฑ์จากแบรนด์อันดับหนึ่ง Cover Queen สั่งตรงจากสมาคมนางแบบเกาหลีเลยนะคะ
รองพื้นดิจิตอลชื่อฟังดูดีน่าใช้มากเลยนะคะ
น่าใช้แน่นอนค่ะ เพราะว่าเขาขายไปแล้วกว่า หนึ่งล้านชุดเลยนะคะ
อ๋อ
แล้วชุดรองพื้น Cover Q จะดียังไงนั้น คราวหน้าตามจะเอามาเล่าให้ฟัง แต่ว่าถ้าเกิดคุณพี่จะจัดการกับริ้วรอยใต้ตา แล้วก็จุดคล้ำใต้ตาเนี่ย ต้อง Magic Touch Eye Wrinkle Care เท่านั้นนะคะ
สนใจสั่งซื้อ Magic Touch Eye Wrinkle Care จากประเทศเกาหลี โทรมาได้ที่ Miss Daily Shopping ศูนย์ แปด หก แปด เก้า ห้า สาม ห้า สอง สอง ศูนย์ แปด หก แปด เก้า ห้า สาม ห้า สอง สอง
ท้าวผาแดงแห่งเมืองผาโพง ได้ยินกิตติศัพท์ความงามของนางไอ่คำ จึงปลอมตัวเป็นพ่อค้าพเนจร และได้ลอบนำของขวัญมามอบให้กับนางไอ่คำ แล้วทั้งสองก็รักกัน และแอบมีความสัมพันธ์กันถึงขั้นลึกซึ้งค่ะ